มื้อนี้เธอสิมีเรื่องมาเล่าให้ฟังจ้า เรื่องฮาจากเมสเซจ เธอก็บ่รู้จักดอกว่า เพิ่นเห็นอิหยังในตัวเทย แต่ว่าเพิ่นก็ถามมาว่าจั่งซี้ล่ะจ้า น้อง น้องรับงานปะ ในใจเทยเนาะ เทยก็คิดว่า เอ้า งานอิหยังน้อ จั่งซี้นะ เฮาก็อยากได้เงินล่ะ เฮาก็อยากได้เงิน เทยอยากได้เงิน เทยก็บ่ได้คิดหยังหลาย ก็เบิ่งโปรไฟล์ก็บ่น่าสิเป็นจงเป็นโจร ก็เลยตอบไปว่ารับค่ะ เพิ่นก็ตอบ เพิ่นก็พิมพ์กลับคืนมาว่า น้องรับงานดูดใช่ไหม โอ้ อ้าตาย เทยคิดในใจ แม่ คือเป็นงานเป็นตาง่ายแท้งานดูดพะนะ เทยก็เป็นคนบ่ได้คิดหยังหลาย บ่ได้โลกสวย เทยก็คิดไปเนาะว่า ต้องเป็นงานกินไอติมแน่นอนเลย ป๊าด งานกินไอติม เทิงได้กิน เทิงได้งาม เทิงเป็นเงิน เทยก็ตอบฟ้าวตกลงไปเลยว่า หลังจากที่ถามครั้งแรกก็ยังใจรับ ถามครั้งที่สองว่า น้องรับงานดูดไหม ก็ตอบไปเลยล่ะค่ะ รับค่ะ หนูรับงานดูดค่ะ ของคิดแล้วเนาะว่า โอ้ มันสิน่างานกินไอติม เพราะว่ากินไอติมมันต้องดูด ต้องเลีย ต้องดูด ต้องเลีย อ้ายลาวก็ถามกลับคืนมาว่า น้องดูดน้องเลียเก่งไหม ว้าย กินไอติมก็ว่าสิยากอิหยังเนาะ ก็ว่าเก่งซั้นแหละเนาะ เทยก็ตอบกลับลาวกลับคืนไปว่าเก่งค่ะ เพิ่นก็บอกว่าไหนทำท่าดูดท่าเลียสิ หนูก็เฮ็ดลิ้นเหรอ เอา กินไอติมเนาะ มันก็ต้องเฮ็ดดูด ก็ต้องเลียจั่งซี้ เทยก็ฟ้าวเฮ็ดให้ลาวเบิ่งไป ลาวก็เลยบอกว่า สองน้ำนะ พี่ให้ 1,500 เอา เทยก็คิดในใจ ไอติมมันละลายเป็นน้ำบ่วะ ลาวคือว่าสองน้ำ ไอติมสองแท่งละลายเป็นน้ำ แล้วก็ได้สองน้ำ แล้วก็ได้เงิน 1,500 อุ๊ย เลิศ เทยสู้ว่าซั่น เทยก็ตอบลาวตกลงเลยค่ะ โอเคค่ะพี่ ได้ค่ะ เดี๋ยวมาเว้าให้ฟังอีก คร่าวๆ เมสเซจมาประมาณนี้